จริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยสร้างอยู่ในวัดสระแก้ว และที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะแยะมากมายเลยแล้วเด็กวัดเนี่ยนะครับจริงๆก็มีแบบเกเรบ้างอะไรบ้าง เชื่อไหมฮะครูดุมาก คุณครูเรียกไปตีประจำเลยครับ แต่นั่นมันคือภาพความทรงจำสมัยวัยเด็ก ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องมีอะครับ ก็จะมีครูประจำชั้น มีครูฝ่ายปกครองนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ครูใหญ่ก็คือครูนิคมเป็นคนที่น่ารักมาก ผมจะเรียกท่านว่าพ่อ พ่อนิคมแบบน่ารักที่สุดเลยครับ และพ่อจะเป็นอะไรที่เข้าใจมากๆกับเด็กชีวิตของเด็กกำพร้า เพราะว่าไม่ใช่แค่เด็กที่ยากจนนะครับที่ได้เรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกอ่ะแต่มีเด็กที่ถูกทิ้งก็คือกำพร้าพ่อกำพร้าแม่มาอย่างเงี้ยครับมาอยู่กันรวมที่นั่น แล้วก็ได้เรียนที่ไทยรัฐวิทยาหกของเรา ผมบอกเลยนะว่ามันมีอาคารโรงเรียนเก่าอยู่อะครับที่เป็นโรงเรียนของวัดสระแก้วอะครับซึ่งเป็นอาคารไม้อะเชื่อไหมว่าพอไทยรัฐวิทยาหกไปสร้างอะผมบอกว่าผมมีปฏิฐานว่า เราจะสอบตกไม่ได้ เราจะต้องได้เรียนชั้นป ห้าและป หก เพราะเราจะได้ขึ้นอาคารใหม่ <laughs> มันเป็นอาคารใหม่ที่แบบว่าปลื้มใจมากๆครับ เราก็เลยตั้งใจว่าจะต้องเรียนสอบให้ผ่านให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเห็นแล้วติดตา นอกจากเป็นอาคารเรียนแล้วเนี่ยนะครับ รู้ไหมครับว่ายังเป็นอาคารอเนกประสงค์ด้วยนะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะใช้ใต้ถุนอาคารเนี่ยฮะซ้อมกิจกรรมต่างๆ และโดยเฉพาะในวัดสระแก้วเขาจะมีลิเกด้วยเขาจะมีลิเกแต่ละคณะเนี่ยครับไปเปิดเทปลำมโนรากันนู่นนี่นั่น ใช้ใต้ถุนอาคารของโรงเรียนไทยรัฐเนี่ยครับที่เป็นอาคารซ้อมลำได้ด้วยครับ นี่คือความประทับใจแล้วผมก็ยังติดตาอยู่เลยนะ ที่พี่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งของการศึกษา เพราะพ่อพี่อ่ะเขาเห็นแววแล้วว่าตอนนั้นอ่ะพี่มีการแสดงลิเกด้วย พ่อเป็นคนบอกเลยว่าเอ จุดประสงค์ที่พ่อให้มาอยู่วัดสระแก้ว ก็เพื่อให้หนูได้เรียนต่อนะลูก หนูจะต้องเรียนให้จบ ไม่ว่าวันข้างหน้าเนี่ยเอจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการแสดง จะเป็นพระเอกลิเก จะเป็นพระเอกหนัง หรือว่าจะเป็นนักร้องอะไรก็แล้วแต่ แต่พ่อขอร้องว่าอย่าทิ้งการเรียน ต้องเรียนให้จบนะลูก คำพูดของพ่อ ก็ยังก้องอยู่ในหูของผมอยู่เสมอครับว่าผมต้องเรียน ในขณะเดียวกันถามว่าวันนั้นเนี่ยผมง่วงไหมง่วงมากเลยครับ เพราะว่ากลางคืนเราไปเล่นลิเก เช้าเราไปโรงเรียน แต่ผมฝืนไปจนผมประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะการศึกษาจริงๆ ผมจะให้ความสำคัญกับการศึกษาแล้วก็จะบอกเลยว่าส่งต่อความสำคัญนี้ครับพอเวลาตอนช่วงนี้เราเป็นพ่อแล้วอ่ะก็เลยบอกกับลูกเลยว่าเรียนนะลูกพ่อเองก็เรียน เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสของการศึกษาผมเลยอยากจะบอกว่ามันมีความสำคัญจริงๆ พี่เคยได้ทุนของไทยรัฐวิทยาด้วย อาคารเรียนไม่ใช่แต่ของพี่นะ ที่ได้โอกาสจากไทยรัฐวิทยานะครับ เด็กๆกำพร้า สองพันห้าร้อย ได้ ได้ใช้อาคารเรียนนั้นหมดเลย ถ้าเกิดว่าไทยรัฐไม่ไปขึ้นอาคารเรียน แล้วไม่ไปต่อยอดตรงนั้นนะครับ โรงเรียนตรงนั้นเพียงพอกับเด็กไหม ไม่พอครับ ไม่พอจริงๆ แล้วเด็กต้องไปที่ไหน เด็กบางคนอาจจะต้องกระจัดกระจายไป หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าเรียนเลย เพราะว่ามันเลือกไม่ได้จริงๆ เพราะวัดสระแก้วอะครับ เป็นเด็กกำพร้า แล้วเด็กที่ยากจน เป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของป๊านะครับ ในตอนนั้นที่ป๊ายังอยู่นะครับ แล้วป๊าก็เลยบอกว่าไปสร้าง มันไม่ใช่แค่แต่แค่เด็กกำพร้าวัดสระแก้ว ไปสร้างโรงเรียนเอาไว้ให้กับหลายๆที่ มันก็เลยต่อยอดแล้วก็ต่อโอกาสให้ผมขออนุญาตจริงๆนะ เพื่อนของผมอะ ที่จบไปแม้กระทั่งรุ่นพี่ครับที่จบจากไทยรัฐวิทยาหกไปครับไปเป็นนายพลนายพันไปเป็นคุณหมอไปเป็นข้าราชการไปมีหน้าที่การงานที่ดีมากแล้วแม้กระตัวผมเองไชยา มิตรชัยนะครับ ผมก็เป็นศิษย์เก่าของไทยรัฐวิทยาหกเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือการตอกย้ำว่าไทยรัฐวิทยาหกให้อะไรกับเราได้บ้างให้เราได้จบการศึกษาให้เราได้มีการศึกษาที่ดีแล้วก็เรียนอย่างภาคภูมิใจในตอนนั้นนะครับผมภูมิใจมากนะครับกับการที่ได้เรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก ผมกราบขอบพระคุณในเมตตาของผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่บริจาคสมทบทุนนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์การศึกษาก็ดีที่อุปถัมภ์ค้ำชูและสนับสนุนนะครับให้กับโรงเรียนไทยรัฐของเรามาตลอดนะครับตรงนี้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีบอกเลยครับว่า ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การศึกษาก็ดีบางทีมันขาดแคลนจริงๆครับขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของพี่ๆน้องๆที่จบการศึกษามาแล้ว ผมกราบขอบพระคุณในน้ำใจในความเมตตาของคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับแล้วก็หน่วยงานทุกท่านเลยนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจหยิบยื่นตรงนี้เหมือนท่านได้คืนกำไรให้กับสังคมด้วยนะครับแล้วท่านก็ได้มีโอกาสได้ช่วยจะช่วยมากหรือช่วยน้อยมันคือพระคุณแล้วก็บุญคุณจริงๆครับที่ทำให้พวกเราได้มีสมุดหนึ่งเล่มมีดินสอหนึ่งแท่งมียางลบหนึ่งก้อนมีไม้บรรทัดทำให้มันเป็นอุปกรณ์การศึกษาที่เราสามารถไปต่อยอดแล้วได้เรียนได้นะครับผมกราบขอบพระคุณจริงๆแล้วขออานิสงส์ผลบุญนี้นะครับให้ย้อนกลับไปขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับกราบขอบพระคุณในน้ำใจจริงๆครับ